เอาเลยครับโอ้ย เอาเลยครับวันนี้เราอยู่กับ THAI RR7 แล้วก็เกม Roblox นั่นแหละเกม Roblox วันนี้เราก็จะไปใช้ sniper กัน โอ้ยโคตรเท่ skin โคตรเท่เล่นเลยเล่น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 เลย เล่นเลยเล่นเลย เล่นเลย เล่น เล่น เล่นเลยครับผม เล่น เล่นเล่นยังไงก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมเล่นเป็น เล่น แบบ กระโดด ครับ ไอ้โคตรแรง โคตรแรง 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 Headshot โคตรแรงโอ้ตกใจ เอาละครับซ่อมก่อนซ่อมซ่อมซ่อม เฮ้ยอย่ามาคิดว่าจะเห็นฉันได้เหรอจะคิดว่าฉันจะไม่เห็นได้เหรอพอซอมบี้นางโง่เออ หวายยูชินุโม Are you okay? Are you okay? Are you okay? โอ้ยเพื่อนโดนลุม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวแหลก What? What? โอ้ยแหลก เอาเร็วจัง เสียงก็เสียงดังจังเลยเนี่ยเพลงเสียงดังเออ มาสุ่มปืน เสียงดัง เสียงดังไม่ดี หมุนรอเลยอะ What? ได้ปืนนี่มันดีไหมเนี่ย สุ่มใหม่เลยปืนผมมันไม่ดี เพื่อนผู้ชมอยู่อย่ามาอะไรเลย อยากโดน sniper งัดหัวไหมอายุเขียนรู้จักอายุใช่ไหม What? ก๊อก18ปืนที่มีอยู่แล้วเปลี่ยนเลยพอยไม่พออีกเรียบร้อย เรียบร้อยพอยไม่มี โอ้ยแหลกแหลกแหลกเสียงดังเสียงดัง ปืนนี้มันดีไหมนะ เออลืมไป ผมอัปเกรดปืนนี้แบบมันแรงใช้ปืนนี้ดีกว่า โหแรงแรงแบบ แรงแบบจัดเต็ม แรงมาก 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 แรงมากโอ้ ซอมบี้ก็ไม่ตายเลย เออ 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 จะตาย เออ ยิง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 มัน ไปสุ่มปืนดีกว่า ปืนนี่ไม่ดีละ เอา sniper สุ่มยิงมันดีกว่า โป้ม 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 เอาเพื่อนเรียบร้อย ต้องชุบเพื่อนนะผม เดี๋ยวไปเอาปืนแป๊บนึง นี่ ปืน ฟาร์มาส ฟาร์มาส โคตรแรงอะ ฟาร์มาสโคตรแรงเหมือนใน Free Fire เลย แต่มันไม่ยิงทีละ 3 เม็ดนะ โอ้ ตาย ตาย ใช้ฟาร์มาสดีกว่า โอ้โห แรง แรงแบบยังบอกไม่ถูก โอ้ย จะตาย เลือด เออ ฆ่าเร็วๆเลย ฆ่าเร็วๆเลย เออ ไม่มีทางได้ฆ่ากูหรอก นี่ไอ้ซอมบี้ก็ไม่เกี่ยวเลย เปิบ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  พวกเพื่อนแบบมันกระจอกจังวะ Easy ครับผม Easy เลือกแบบนี้เพื่อน เลือกแบบนี้ สามโหวต โอ้ สามโหวตเลย อะไรเพื่อน เกี่ยวอะไร เกี่ยวพ่อบิด นี่ โอเค เขาจะเลือกแมปอะไรวะ อุ้ย ตกใจ ตกใจวงแหวน กด epic โอ้ย มันฆ่าจริงวะ เก็บแคชเลย เก็บแคชชิป แล้วก็อัปเกรดปืน โอเค เลเวลมาพออีก โอ้โห กระโดดสูง กระโดดสูงแบบจัดเต็มเอา เข้าบ้านไปแล้วก็ล็อกบ้าน ล็อกบ้าน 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 ยังไม่ล็อกบ้าน มาล็อกบ้านไม่ได้ ละแหลก ใช้ฟาร์มาสในการซุ่มยิงซอมบี้เนี่ย แล้วก็เพื่อนก็กดล็อกประตู เพื่อนกดล็อกประตู ถีบประตูออกไป พุ่ม ถีบ ถีบออกไป ถีบ ถีบ ถีบประตูออกไปทีละนิด ถีบประตู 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 แบบเต็มรูปแบบ ว่าไงจ๊ะที่รัก โอ้ย มันกระทุบกระจก โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน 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 มึงไม่ยิงกูหรือมึงไม่สงสารกู โอ้ย กูตาย แหลก แหลก เอาไปไป โห เฮ้ย เพื่อนมึงช่วยกูขนาดนี้ก็ได้โห โคตรเยอะ ยิง ยิงเข้าไป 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 ไม่ใช่เกม Free Fire แต่ก็ยิงหัวโดน ยิงหัว ยิงหัวง่ายกว่าเกม Free Fire อีก แต่อันนี้ไม่มีสกอยยิงหัวนี่ <laughs> ถ้ามันมีสเกิร์ตยิงหัวนี่ วายูซินโมอายูเคมาเลยเนี่ย เอ้ย เอ้ย อุ้ยอุ้ยจะตาย จะตาย จะตาย ซอมบี้นะ โอ้ ซอมบี้ทางกู ซอมบี้จะตาย โอ้ย โคตรเยอะ สกอยยิงหัว ยิงหัว ยิงหัวไปเล่นๆนะกัน โอ้ย เยอะ เยอะ แบบ Are you okay? โอ้ กูจะตาย กูจะตาย โอ้ย เกมแหลกอีก โอ้ โอ้ย กูจะตาย โอ้ นั่นไหนวะละ กูใช้ความสามารถในการยิงมัน ฆ่ามัน แล้วมัน ตื่น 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 ไอ้เพื่อนมึงชุบกูก่อน ยิงหัว ยิงหัว ยิงหัวแบบเอาเพื่อนก็โดนตาย เพื่อนลูก เพื่อนต้องชุบอีกคนนึงแล้ว แล้วเพื่อนมึงชุบกูก่อนได้ไหม กูจะตายเลย เฮ้ย เพื่อน เออ มึงชุบกูสักที เอ้ย เอาปืนฟาร์มาสจะยิงมันคืนเลยเนี่ย เอาฟาร์มาสยิงมันไล่คืน เออ ยิงคืน เอาคืน เอาคืนมัน เอาคืนมัน โอ้ย เพื่อนโดนลุม เพื่อนโดนลุม เพื่อนตาย เอาเพื่อนไม่ตาย โอ้โห เพื่อนมี RPG โอ้ย ใครยิงวะ เออ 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 เพื่อน เพื่อนตาย เพื่อนกูตาย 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 เพื่อนมี RPG ฮันเน่ โอ้ย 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 เอ้ย เพื่อนโดน เพื่อนตายก็ เพื่อนตาย เพื่อนตายบ่อยจังวะ ยิงหัว ยิงหัวแบบเต็มรูปแบบ ยิงหัวแบบเต็มรูปแบบ แต่กูจะตายก่อน เอ้ย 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 ไอ้เพื่อนมึงก็ไม่ให้กูชุบดิ เอาเว้ยเพื่อน ไม่ให้กูชุบ โอเค ไปละ เอ้ย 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 เกือบ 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 ปั๊บ ปั๊บ ค่อยๆสอยยิงมันทีละตัว เด็กไปดิ เออ สไนเปอร์สุดแรง เอ้ย เกือบ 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 อยู่ไหนวะ หายไปแล้ว ดี อันนี้มันเพิ่มสติกันเลยปะวะ R O R O ไอ R R R O F R O F คืออะไรวะ ไม่รู้อะ เก็บของก่อน เก็บแคลสเดิน วิ่ง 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 เด็กแกด แกด แกด The way the world is for when I fall yeah โอ้โห ฟรีเกือบวิ่งเร็ว อันนี้ซื้อแล้ว ไม่ต้องจะ สวัสดีครับ ไปแกดแกดแกดต่อไปนะว่าไว้สโปไว้นายฟอร์ไว้นะว่าไว้เย่เย่เย่แล้วกล่องอีกอันอยู่ไหนอะกล่องที่แบบ อะไรวะ แบบเติมแล้วก็สุนเร็วอะมีไหม อยู่ไหนวะ จำแบบไม่ค่อยจะได้ ไม่ค่อยจะเล่นมานานเท่าไหร่ Holy shit โอ้โหโอ้ยชิมันไล่ตามผมมันไล่ตามผม หยิบปืนนี้มาแล้วก็ชอยยิงไปทีละตัวชอยยิงไปทีละตัวไอตัวที่ไปใส่ก่อนกูยิงยาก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  ไงจะตายกูจะตายกูจะ ไง กูจะตายโอ้ยโอ้ยข้างบนเป็นอะไรกันเนี่ย ตึ๊บ ค่อยๆสอยยิงไปทีละตัว เอ้ยกูจะตายกูจะตาย เอ้ย เยอะกับแล้วเยอะกับแล้ว เอ้ย เอ้ยเอานึกว่าเป็นตู้ที่แบบ เติมลูกกระสุนเร็วไม่ใช่ลูกกระสุนเยอะเออมันก็ดีอยู่นะ ฆ่ามัน ฆ่ามันให้หมด ค่อยๆสอยไปทีละตัวค่อยสอยไปทีละตัวกูจะตายไม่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  no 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 วิ่ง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 แบบต้นเอื้อ โอ้ยตาย ตายเลยปืนโคตรแรง แล้วกูขอตู้แบบ เติมลูกกระสุนเร็วอ่ะขอตู้หนึ่งขอตู้หนึ่งขอตู้หนึ่งไม่ใช่ตู้นี้ เออยังไงก็ได้เงี้ยยิงยิง เอาวิ่งหนีเลยวิ่งหนีวิ่งหนีทำไมเลย วิ่งหนีด้วย โอเคไปละ run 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 โอ้ย run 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 เกม lag run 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 พอ พอ